ฟ้าแล้วก็ดีเจหน่องด้วยนะครับ
ครับผม
มาเจอเจอกับเราสองคนนะครับสำหรับ
ดีเจณเดชน์และดีเจอาร์ตพศุตม์นะครับ
โอ้ คุณผมไม่ได้มาขายหมูกรอบ ตอนนี้นะเราอยู่ที่บูธนี้เลยนะครับบริษัทฮามาโอโซ
เย้
แม่จ๋าพี่จ๋าทุกๆคนเลย
จ๋า จ๋า
ได้ยินเสียงเราสองคนสำหรับในตอนนี้
ครับ
นะครับผมเราก็จะมีสิ่งดีๆเลยที่จะมอบให้สำหรับทุกๆท่านที่มาในงาน Network on Tour
ครับผม
เรามา on tour กันถึงที่นี่ที่ลาดกระบังเป็นครั้งแรก
ถูก
ถูกไหมคุณ
ครับผม
นะฮะเราเข้าเมืองกรุงแม่จ๋าอุ้ยคุณครับ สวัสดีคร
สวัสดีครัับโอ้
บยินดีต้อนรับจากแม่กุหลาบ
ปกติเราจะได้ยินแต่ชื่อ
ใช่ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับ
วันนี้คุณแม่มาเที่ยวมาถึงที่มาเจอเจอกับพวกเราถึงที่กันเลย
ครับผม
คุณครับวันนี้วันนี้เป็นสิ่งที่น่ารักมากเลยนะครับ มามา มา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  มารบกวนรบกวนทักทายสำหรับแฟนๆรายการของผมหน่อยสำหรับในตอนนี้นะครับ ว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงแม่กุหลาบจริงหรือเปล่า แม่ คุณเนี่ยผมขนลุกไปหมดเลยเข้าใจไหม
เธอ
คุณจะไง
รู้ไหม
ทำไมฮะ
ว่าพวกเราทุกคน
ฮะ
แล้วก็คนไทยหลายคนรวมถึงชาวต่างประเทศด้วยผมไปญี่ปุ่นมา
ผม
มีคนใช้แม่กุหลาบด้วย
จริงใช่ไหม
แล้วหลายคนคือติดมาก
อ่า
อย่างผมก็ติดจริงๆดมแม่ตลอด
ใช่ไหม ใช่ไหมคุณ
ใช่
ไอ้อย่างหนึ่งอยากจะบอกอะไรอย่างหนึ่งรู้ไหมครับผมว่าปกติแล้วเนี่ยพวกเราอย่างที่เฟรนชิพบอกกันไปบอกว่า